สวัสดีครับมาอยู่กับผมอาร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแจกรหัส Blox Fruits กันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตารหัสนะครับเงินก็จะมี 16 ล้านนะครับ ก็จะมี fragment นะครับ 62,000นะครับ แล้วก็จะเป็นผลแมกมาตื่นทุก skill นะครับ oh my god แล้วเราจะมาดูของกันเลยนะครับ ผมจะมาแจกนี่นะครับ มันจะเป็นผลปีศาจก็อาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ นี่จะเป็นดาบนะครับ ดาบคู่ก็ไม่มีม้านะครับบิ๊กมัมดาบก็มาร์ครบครับคาเวนดิสก็ไม่มีม้านะครับ อันนี้ก็มาร์ครบครับ อันนี้ก็น่าจะครบแหละ เออครบครับ อันนี้ก็คา skill 2นะครับ อันนี้ก็ มาร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มาร์ครบนะครับ อันนี้ก็600มาร์ซูชิตะ อันนี้ก็มาร์หนึ่งครับ อันนี้ก็ มาร์ครบเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสมาตามมา ปืนก็จะมีกีตาร์บุ๊กยังไม่ได้ฟาร์มมาร์ก็มีคาบูชาด้วยนะครับ ของแต่งก็ไม่มีหมวกแอดมินนะครับ ก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่เลยนะ ฮ่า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 ผลปีศาจก็มีแค่นี้ครับ ของครับ ของก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เราจะมาแจกกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีแจก 2 รหัสเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยนะครับ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอ้โห เล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นี่ครับ สุ่มเลยสุ่มไปเลย ปึ๊บอุ้ยได้ผลอะไรเนี่ยโอ้ได้ผลสปินนะครับ ฮ่าไม่คุ้มเลย ไปไปไป เดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลยนะครับ ผมจะมาแจกเลยละกันนะวันนี้ <laughs> เออ ก็ เดี๋ยวแจกกันเลย นี่มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ก็จะเป็นนี่ครับ เดี๋ยวผม ขอใส่รหัสแป๊บนึงครับ N ปึ๊บ นี่ครับจะเป็นรหัสนะครับนี่รหัสตามนี้นะครับ แล้วเราวันนี้ก็สวัสดีครับ